ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณนะครับ โลตัสหาดใหญ่ในนะครับ จังหวัดสงขลานะครับตอนนี้ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับหมวกกันน็อคยังหาไม่ได้นะครับก็มาได้เลยนะสำหรับเหล่าเด็กๆต่างๆนะที่ชอบเหล่าอุลตร้าแมนมดเอ็กต่างๆนะฮะนี่นะครับ หาซื้อได้ที่นี่สำหรับเด็กเลยนะครับ จะเอาแบบไหนฮะ ทรานส์ฟอร์เมอร์ นี่ เด็กชอบแน่นอนผมว่านะครับรอบนี้ นี่ครับมีหลายแบบหลายลายนะ รัดแบบนี้ฮะ นี่นะครับ จากเป็นเชือกให้เป็นลักษณะเป็น ยางนะฮะนิ่มมาก เรา adventure ต่างๆ การ์ดเดนเจอร์นะเขียนไว้ การ์ดเดนเจอร์หลากสีหลากหลายนะ นี่ ไอ้มะเร็งก็มีนะครับ เราว่าจะเป็นการย้อนยุคนะครับนี่สมัยก่อน นี่สำหรับเด็กชื่นชอบ มีหลายลายนะครับที่นี่มาได้เลยนะครับก็จากเดิมครับ399เหลือ1199นะครับ อาจจะแบบไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ยซูเปอร์แมนก็มีนะครับ หลากหลาย เดี๋ยวการ์ตูนไปก็มีนะฮะ เด็กๆก็ชื่นชอบบางคนที่ไม่ชอบใส่หมวกกันน็อคนะครับอันตรายก็ใส่ลายเข้าไปนะถึงจะมองเห็นเขาชอบมาก นี่คือมิกกี้เมาส์นะครับ นี่สำหรับรถที่ รถต้องขับรถแบบย้อนยุคไปนะนี่สมัยก่อนรถแข่งครับมีการผ่านมก.ด้วยนะครับไม่ต้องกลัว นะครับ มาซื้อได้เลย นี่ หลายสีหลายลายนะนี่สีส้มก็เด่นนะครับ ย้อนยุค ตรงนี้เราก็สามารถที่จะหา หน้ากากมาใส่ข้างบนได้นะครับนี่ทิวข้างบนนะฮะทิวใส่ไปได้เลย สำหรับเด็กๆเลยนะฮะ299นะ SX นี่เต็มใบเลย NDA ข้างไม่เต็มนะฮะ มีหลายลาย ไม่ชอบแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะมีแบบโห ครบชุดเลยเนี่ย มีสีชมพูด้วยนะ ยังใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ จากกั้วเลยเริ่มนี้สวยงาม หรือว่าท่านผู้ชมก็เอาลักษณะแบบ นี่ครับ top ไปอีกนิดนึงนะครับนี่นะครับลักษณะเดียวกับการขับเครื่องบินเลย สำหรับคนที่ขับ รถ4สูบนะครับที่มัน ซีซีแรงๆนะฮะก็สามารถใส่ได้มี M นะครับนี่ถ้า M นี่เต็มใบนะผมว่าสวยงามจริงนะเนี่ย เท่มาก นี่ป้องกันที่คอเรียบร้อยนะครับแน่น ด้านหลังก็สวปไปเลย ก็นี่ประมาณสัก799 บาทครับ นี่นะครับ ราคาเท่านี้เลยนะครับ จะชอบลายไหนสีไหนก็มาได้เลยนะครับที่ Tesco Lotus นะครับ ที่หาดใหญ่ใน มีหลายราคานะ699ก็มี599ก็มีนะครับ นี่นะครับ299มีนะ299ทุบราคาไปเลยนะครับ ครับอย่าลืมครับกด subscribe ติดตามผลงานทาง ยูทูป ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับสำหรับคนที่ช่องการหาหมวกกันน็อคนะครับมาได้เลยที่นี่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย